ยุติความขัดแย้งทางการเมืองและความขัดแย้งทั้งหมด ข้อความจากผู้สร้าง โดยแดเนียล สครันตัน เราอยู่ที่นี่เพื่อคุณเราคือผู้สร้างเราเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีกายภาพในมิติที่ สิบสอง และเราอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเหลือ เรารู้ว่าคุณมีความแตกต่างกันและเราได้เห็นคุณจากประสบการณ์ ที่คุณประสบกับความแตกต่างเหล่านั้นเราต้องการให้คุณ รู้ว่าการที่ใครบางคนไม่เห็นด้วยกับคุณในหัวข้อใดๆไม่จำเป็นต้องส่งผลต่อคุณทางอารมณ์คุณไม่จำเป็นต้องอารมณ์เสียเพราะคนอื่นไม่เห็นด้วยกับคุณแทนที่จะเป็นเช่นนั้นคุณสามารถตระหนักได้ว่าบางทีอาจเป็นเรื่องจริงที่ที่นี่มีบางอย่างอื่นเกิดขึ้นเป็นไปได้ที่เหตุผลที่คุณไม่เห็นด้วยกับคนอื่นอาจเป็นเพราะคุณทั้งสองทำงานร่วมกันเพื่อหาวิธีแก้ไขที่สามซึ่งเป็นวิธีแก้ปัญหาที่ดีกว่าที่คุณทั้งคู่เคยยึดติดอยู่และคิดว่าเป็นวิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุด ดังนั้นคุณไม่จำเป็นต้องทะเลาะกันคุณไม่จำเป็นต้องกำหนดว่าใครถูกต้องและแน่นอนว่าคุณไม่จำเป็นต้องย้อนกลับไปดูว่าใครถูกต้องมากกว่าในอดีตคุณสามารถละทิ้งอดีตและเข้าใจว่าปัจจุบันคือช่วงเวลาที่คุณมีอำนาจทั้งหมดดังนั้นเมื่อมีคนไม่เห็นด้วยกับคุณแทนที่จะไปโต้เถียงกับเขายืนกรานว่าคุณถูกต้องและพวกเขาผิดให้ลองสงสัยว่าทำไมคุณถึงดึงดูดคนคนนั้นเข้ามาในประสบการณ์ชีวิตของคุณซึ่งไม่เห็นด้วยกับคุณ บางทีคุณอาจถูกกำหนดให้ละทิ้งการต่อต้านมุมมองของพวกเขาบางทีคุณควรละทิ้งความกลัวในโลกที่พวกเขาคิดว่าเป็นโลกที่ดีกว่าสำหรับทุกคนบางทีคุณอาจถูกกำหนดให้แก้ไขความแตกต่างระหว่างคุณกับผู้อื่นเนื่องจากประวัติของคุณกับคนเหล่านั้นกล่าวอีกนัยหนึ่งคุณกำลังเติบโตแบบทวีคูณเนื่องจากความท้าทายทั้งหมดที่คุณเผชิญบนโลกและความไม่เห็นด้วยกับผู้อื่นคือความท้าทายบางประการที่คุณกำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ คุณไม่จำเป็นต้องกังวลว่าคนอื่นจะถูกต้องมากกว่าคุณคุณสามารถเห็นด้วยที่จะไม่เห็นด้วยได้คุณสามารถมุ่งความสนใจไปที่โลกที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนและคุณสามารถตระหนักได้ว่าคุณอาจไม่รู้เส้นทางที่จะไปสู่โลกนั้นคุณสามารถละทิ้งความยึดติดในผลลัพธ์คุณสามารถดำเนินไปตามกระแสและบอกซอสว่าสิ่งที่คุณหวังคือผลลัพธ์ที่ดีที่สุดสำหรับทุกคน ตอนนี้คุณจะเผชิญกับสิ่งที่คุณกลัวตัดสินและต่อต้านและบางครั้งสิ่งเหล่านั้นจะเข้ามาหาคุณในรูปแบบของคนอื่นที่พูดคิดหรือทำบางอย่างที่ท้าทายคุณกระตุ้นคุณและหวังว่าจะทำให้คุณตรวจสอบการต่อต้านของคุณเองต่อพวกเขาต่อความเชื่อของพวกเขาต่อวิธีการดำรงอยู่ในโลกของพวกเขา หากคุณทำได้คุณจะสามารถรักษาตัวเองได้มากคุณสามารถเติบโตทางจิตวิญญาณและคุณสามารถดำเนินชีวิตและปล่อยให้ชีวิตดำเนินไปคุณสามารถตระหนักได้ว่า Source Energy คิดว่าการที่บุคคลนั้นเป็นแบบเดียวกับพวกเขาในขณะนั้นเป็นความคิดที่ดีๆพอที่จะสร้างขึ้นได้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างและทุกคนต้องดำรงอยู่ตามสภาพที่เป็นอยู่ด้วยเหตุผลบางประการและเหตุผลก็คือมีสิ่งที่ดีกว่าอยู่เสมอที่คุณกำลังมุ่งหน้าไปสู่และเมื่อคุณสามารถถอยห่างออกมาได้มากพอที่จะตระหนักว่ามีภาพรวมที่ใหญ่กว่าคุณสามารถได้รับประโยชน์จากทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบันได้ใช่แล้วมีปัญหาสารพัดอย่างบนโลกของคุณ มีสิ่งต่างๆมากมายที่คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับชีวิตบนโลกในตอนนี้แต่ทั้งหมดนี้อยู่เพื่อให้คุณเติบโตและหลุดพ้นจากมันให้ได้ไม่ใช่แค่ผลักดันและทำทุกวิถีทางเพื่อเปลี่ยนแปลง คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองและคุณเห็นทุกสิ่งภายนอกเปลี่ยนแปลงไปอย่างน่าอัศจรรย์เป็นผลและสิ่งหนึ่งที่คุณสามารถ ทำได้ในตอนนี้เพื่อช่วยให้โลกของคุณดีขึ้นก็คือ หยุดต่อสู้กับผู้คนที่อยู่ในชีวิตของคุณหรือผู้ที่ไม่เห็นด้วยกับคุณในประเด็นสำคัญหรือการเมืองบางอย่างคุณมีความสามารถที่จะก้าวข้ามความคิดแบบเราๆที่มีต่อพวกเขาและเป็นคนที่รวมกันเป็นหนึ่งเดียวนั่นคือสิ่งที่เราต้องการส่งเสริมให้คุณทำเพราะเราทราบดีว่ามนุษยชาติมีศักยภาพมากเพียงใดที่จะก้าวข้ามความวุ่นวายความโกลาหลและการต่อสู้ที่กำลังเกิดขึ้นในหลายภาคส่วนของสังคมคุณคือผู้ที่จะยุติความแตกแยกยุติการแบ่งแยกมนุษยชาติและนั่นคือเหตุผลที่คุณอยู่ตรงนี้และเพื่อให้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ พวกเราคือผู้สร้างและเรารักคุณ